ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า กรณีศึกษาบ้านนี้ต้องให้คำนิยามว่าทำฮวงจุ้ยช้าแต่ทำนะ ใครอยากมีชีวิตที่ดีในยุคนี้ต้องทำฮวงจุ้ยและทำความเข้าใจ เพราะทั้งหมดคือรหัสลับของความรุ่งเรืองในแต่ละบ้านทั้งนั้นค่ะ
ปล่อยกู้เปล่า
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ติดขัดขัด
ติดขัดยังไง
ก็ไม่ค่อยตรงเวลาแบบดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ก็ได้อยู่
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 ให้เปิดปากกว้างแล้วไม่เปิด
อ๋อ
ลืมเปล่า
ปากไม่กว้าง
บอกให้เปิดปากแต่รับพลัง
เหมือนแบบปากแตค่ะเหมือนแตร
ค่ะค่ะ
มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
นะแล้วค่อยไปปรับเดี๋ยวได้ปรับ
ค่ะเดี๋ยวทำค่ะ
นี่กี่ปีแล้วเนี่ย
ที่อาจารย์มาใช่ไหมคะ ปีเจ็ดเดือนค่ะ
ฮะ
ปีเจ็ดเดือนครับ
ปีเจ็ดเดือน
ไม่แล้ว
บ้านหลังนี้
เข้ามาอยู่กี่ปีแล้ว
สิบปี
ยังไม่ย้ายเหรอ
โอ้ยย้าย เที่ยวย้าย
อืม มันเป็นวัวขาดน้ำ
อ๋อ
จริงๆมันก็ดีขึ้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยถ้าเปิดปากแต่ได้อะรู้จักเปิดวิธีเปิด
ค่ะเดี๋ยวเปิด
ทำให้มันต่ำกว่านิดนึง
ค่ะ
ล่อถ้าสมมติฝนตก แทนที่น้ำจะไหลไปรวมไว้ตรงแอ่งนู้น ให้มันเข้ามาทางนี้ ถ้าทำได้ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มมันมันก็ขึ้นแล้ว
อ๋อค่ะ
ลิงแปดหมดเวลา ยังดีมีแซกี แข็งแรงขึ้นเยอะ
ครับแข็งแรงแข็งแรง
นี่นี่เงินเข้ามายังเก็บยังเก็บเงิน
ไม่อยู่
ไม่อยู่
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าข้างหลัง
ค่ะ
ติงไว้ตั้งนานแล้วว่าที่ตรงนี้มันยกสูงแล้วข้างหลังมันต่ำ ต้องคาดเบรก ทำซะ
ค่ะ
อีกนิดเดียวเอง
ค่ะเดี๋ยวทำเลย มีช่างแล้วค่ะ
อืม ข้างนอกเป็นสีอะไร
บ้านใช่ไหมครับ
ประมาณสีเปลือกไข่ไก่อะค่ะ
ตรงกับเสาไหม
ครีมน้ำตาล
ตรงที่ตรงกับเสา เนี่ยเสาเนี่ย
เสาโทรคมนาคม
ตรงที่ที่ตรงกับเสาวางหินสี่ก้อนใหญ่
เนี่ยค่ะอาจารย์มันออกจากน้ำตาล สีความเข้มมันคืออันนี้แต่แล้วก็ตัดขาว
ก็โอเคแล้วมันมันคือคลีนกว่านี้
วางหินสี่ก้อน ชิดกันเอาให้ตรง เล็งให้ตรงกับเสา แค่นั้น เตาที่ตั้งครั้งครั้งสุดท้ายที่ปรับปรับเมื่อไหร่ ฮะ
ได้ลอกที่ตอนนั้นมาแก้ไหมปีหกศูนย์ หรือว่า
เพิ่งเพิ่งมา พอพอทำครัวเสร็จเพิ่งเปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนปีนี้
ปีนึงอ๋อเพิ่งทำครัวเสร็จ
ค่ะ ค่ะ
อะไรนะ
ครัวเสร็จเมื่อไหร่
เนี่ยเพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จเดือนนี้
ที่อาจารย์ให้ให้ทำครัวเราไม่ได้ทำ
อืม
เพิ่งทำครัวเสร็จ
แล้วเราเพิ่งทำเสร็จเนี่ยยังไม่เสร็จดีเลยค่ะ
ปีกับเจ็ดเดือนเพิ่งเสร็จเนี่ยนะ
ค่ะ
อยากได้อะไรเที่ยวนี้
อยากได้เงินเยอะๆค่ะ แล้วก็สุขภาพ แล้วก็ครอบครัวแล้วก็อยากมีลาภลอยมั่งไม่เคยมีลาภลอยเลยอาจารย์
ทางหินฟืน ปลาที่หก เลี้ยงเต่าไว้ป่ะ
ไม่มีค่ะ
เต่า ก็ไม่มีใครเจ็บป่วยแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะสุขภาพแข็งแรงตอนนี้ค่ะ
อืม
แต่ก็อยากให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไป
อ๋อตลอดไป
ค่ะแล้วก็รวยตลอดไปค่ะอยากได้เงินเยอะๆ
โอ้โห กาน้ำอายุ ตั้งต้นไม้ที่ เอ็น อี แขวนเกือกม้า หงายขึ้นนะ ปลาที่หกกู้ลู่ที่หนึ่งนะ โบตันสองหกเจ็ด ดอกไม้สวรรค์สองหกแปดเจ็ด ดาวเรืองสาม เตาตัวกลางอ่ะ เอา ตั้งโล่ ทับแทน บิดไป เอ็น อี ตู้เย็นขยับมาที่มังกร ในครัว พื้นที่ใหญ่กว่าก็ให้ตั้งให้มาก ยึดจุดศูนย์กลางของมังกร เอส อี หนึ่ง ซิงน้ำเขาเป็นอะไร บิวปะ
บิวเคาน์เตอร์
ครับเคาน์เตอร์ครับ
ฮะ
บิวเคาน์เตอร์
บิวเลยเหรอ
ค่ะ
ดูดูดิหลักๆซิงซิงมัน ซิงมันกิน กินอะไร
ยิบใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสาม
อืม เอส ดับเบิลยู หนึ่งสอง
ก็
กินทั้งยิบเลยค่ะ
กินทั้งที่เลยครับ
หืม
กินทั้งที่เลยครับมันมีสอง
ทั้งยิบเลยค่ะ
สองช่องครับอาจารย์
มันใหญ่
แต่ตัวนี้ที่ว่าอาจารย์แต่มันก็กินหมดเลยหนึ่งสองสาม
เอสดับเบิลยู หนึ่งสองสาม
มันไม่กินหมด
มันมีสองสองรอบครับ
แล้วถ้ามันกลับกลับกลับซ้ายขวาล่ะ
มันมันบล็อกมันบิ้วอะค่ะอาจารย์
เอ่อกระทุ้งได้ครับ
ก็ต้อง
มันถอดได้
ก็ต้องถอดขึ้นมาแล้วกลับ
กระทุ้งได้ครับ
ยกถอดแล้วก็กลับเท่านั้นน่ะ
ล็อกล็อกล็อก
กับซิลิโคนออกพร้อมกับความพร้อมความถอดระบาย
เออ
ก็ขยับท่อนิดหน่อย
สับให้มันมาสับให้ไอเนี่ย
สลับได้ครับ
สลับข้างกันน่ะ หมุนกลับเท่านั้นเอง คือต้องการให้เนี่ยตัวเนี้ยมาอยู่ที่ตัวนี้มากที่สุด
มาอยู่ เอส ดับเบิลยู สาม
สับกันเพราะตอนนี้ตอนนี้มันนิดเดียวแต่หลักๆมันต้องอยู่ตรงนี้
ตัวระบายออก ให้
ให้อยู่ เอส ดับเบิลยู สาม
ให้เบอร์สามเยอะสุด
ท่อระบายออก
อืม จะเอาเงินเยอะๆเหรอ
ค่ะ
ตุงเท้า
ติดใหม่ครับ
มี มีแล้วครับแต่เขาติดติดติดขนาด
มีแต่เขาติด
ติดผิด
ขนาด
ติดผิด
ไง
ติดปิดครับ
ติดผิด
ตุงเท้า
อ๋ออาจารย์ด้วย
ผู้ลู่ประจันกับผู้ลู่หลังประตู หินขาวเสือ ข้างประตู หินม่วงหก หินทอง อย่างน้อยแปด ไปวางนอกบ้าน วางไว้ที่หกแปด เอาตรงไหนที่วางแล้วมองเห็นแต่ว่าเดินแล้วไม่เตะ ตอนนี้น้ำอยู่ที่ไหน
น้ำ
อันนี้อยู่
ข้างนอกใช่ไหมครับเอส
อืม
ดับเบิลยู หนึ่งครับ แล้วก็
เอส ดับเบิลยูหนึ่ง อ่ะ
ใช่ครับแล้วก็ ดับเบิลยู หนึ่งข้าง
ย้ายได้ไหม
ได้ครับ
ย้ายได้ได้ได้
ยกย้ายได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ไอ้น้ำ เอส ดับเบิลยู หนึ่ง ย้ายไปอยู่ที่ เอส หนึ่ง
อืม
แค่นั้น มันจะเพิ่มแรงขึ้น แต่เที่ยวนี้มันจะไปได้ดีกว่าเพราะว่า สกัดไอ้เสาแล้ว โต๊ะกินข้าวอยู่ที่เดิม แต่โต๊ะตัวนี้ให้ย้ายไปอยู่ที่เจ็ดหันหน้าทางนี้
หันตรงๆเลย
เพิ่มทรัพย์
นะคะแต่เขาเป็นลิงจะเป็นไก่ปะ
ไม่เป็นไรเพิ่มทรัพย์
โอเค W
หันหน้า เอส อี
อืม ระฆัง ระฆังห้าเหรียญสาม ที เอส อี สอง เนี่ยขยับมาตรงนี้ แต่ว่า อย่าให้มันนั่นก็แล้วกันประเดี๋ยวมันดัง มันจะแกว่งเรื่อยๆอืม
ให้ให้เหนือแอร์
เตาพอเข้าที่แล้วแขวนไม้หน้าเตา เพิ่มทรัพย์ที่โต๊ะอาหาร ทบทวนตำแหน่งรับทรัพย์ ของแต่ละคน ข้างในเพิ่มกาน้ำ เอาพ่อเป็นหลักแล้วกัน
ครับ
อายุเป็นประธาน หกพิฆาตเป็นประธาน ห้าเทพเจ้าหกแปด ผีซิ่วหันหาประตูสอง ตำแหน่งสอง ยันไท่สุยเก้าตำแหน่ง แบงค์ร้อยสวยเก้าใบ ใส่กรอบ ใส่กรอบทอง เนี่ยถ้าหันไว้หันไปเนี่ย ให้มันอยู่เหนือปลั๊กไฟเนี่ย แบงค์ร้อยเก้าใบ กรอบเขียว อยู่ใกล้เตาในครัวเตาเคล็ด นี่จะจะทำให้รวยซะเข็ดเลย
สาธุสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องมาร้องขออาจารย์แก้เหอะ
สาธุ
แก้อยากรวย
ร้องของชีวิตก็เลยเปลี่ยน
กระจกหกแปดเจ็ด วนฉายหนึ่งเจ็ดสอง ประสานถึงหรือเปล่าเนี่ย
อาจจะเป็นหน้าห้องนะ
ฮะ
อาจจะต้องอยู่หน้าห้อง
ไม่หนึ่งสี่ประสานอ่ะ
W N น่าจะได้
คืออยู่อยู่ได้ได้โถง
มันอยู่ใน คือมันต้องแบบกินประมาณไทจีหน่อยนะเพราะว่าข้างในเป็นนี่ ดับเบิลยู ทั้งหมดมันอยู่ในห้องหมดนะครับ
ประตู ประตูนี่เป็น W แล้วครับแต่ว่าเป็น
ไม่เป็นไรเอารอบเอารอบรอบนี้
รอบนี้
รอบนอกนะครับ
รอบนอกไม่ต้องเข้า
W
ไม่ต้องเข้าไปในห้อง
ได้รอบห้องได้อยู่ครับ
เออ
รอบนอกให้จี
รอบนอกก็ได้ใกล้ไกลอยู่ให้มันใน
ถ้ามันอยู่ใน W I
ให้มันในเรียกว่าใน
N กับ N
อ้าวถ้าทำได้เสือเหลียว วางข้างกับ หินขาว ไม่มีวันตายไม่มีวันถอยทิศใต้ ตายแล้วเกิด
ลุกขึ้นอีก
ก็สามอย่าง เคล็ดราศีเขาทำอะไรมาบ้าง
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่
เราไม่แก้คนบ้านเราด้วย
เหมือนเหมือนนักเรียนตอบถูก
ไม่
ชัดเจน
แค่ไอ้ปีกว่านี่คือแก้ตรงข้ามเท่าที่ที่เห็น
ก็ก็ห้องครัวยังปีเจ็ดเดือนครับ
สิบสองราศีกับใช่คน
แก้คนบ้านดาวก็ ปกติอะ แล้วก็ สั่งไว้ให้แล้วกันอำนาจบารมี
ใช่คน
เอาละ